สามีแอลป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็นความดันไขมันเบาหวานโรคชุดเลยค่ะ
โอ้
สามีแอล หลังจากที่ทานยาเยอะมากค่ะเป็นแบบเยอะโรคชุดคือยาเยอะ
ทราบข่าวมาว่าเพิ่งไปตรวจเจอ
เจอไตค่ะ
แล้วพี่แอลมารู้จักดีไตได้ยังไงคะ
มีเพื่อนแนะนำ
และหลังจากที่ทานดีไตไปแล้ว
มันดีจริงๆอ่ะสำหรับถ้าไม่งั้นคือต้องฟอกไตอ่ะมันน่ากลัวมากนะคะพอมาถึงจุดนี้แล้วแบบมันตื้นตันจริงๆสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอล ค่ะ พี่แอลเนี่ยดูแลสามีที่มีปัญหาในเรื่องของโรคไตแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอีกหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวอยากจะให้พี่แอลนะคะเล่ารายละเอียดทั้งหมดวันนี้ให้กับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้
สามีแอลป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็นความดันไขมันเบาหวานโรคชุดเลยค่ะ
โอ้
สามีแอล หลังจากที่ทานยาเยอะมากค่ะเป็นแบบเยอะโรคชุดคือยาเยอะ
พอทานยาเยอะแบบนี้ทราบข่าวมาว่าเพิ่งไปตรวจเจ
เจอไตค่ะ
อโรคไตอีกหนึ่งโรคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่แอลเล่าต่อเลยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
อาการการเป็นโรคไตเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้าง
คือ ค่าไตต่ำลงเหลือ
ค่ะ
25 ค่ะแฟนแอลนะคะขาจะบวม
ค่ะ
ตรงเนี้ยตรงมือก็กดแล้วก็บุ๋มลง
มีรอยบุ๋มเวลากดค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพี่แอลมารู้จักดีไตได้ยังไงคะ
มีเพื่อนแนะนำ
และหลังจากที่ทานดีไตไปแล้วอาการของสามีพี่แอลเป็นยังไงคะ
หลังจากทานตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เบาหวานจากที่200กว่า
ค่ะ
เหลือ97เท่ากับคนปกติค่ะแล้วก็ ความดันก็ คือทุกครั้งเวลาไปเจอคุณหมอจะต้องทานยาก่อนที่จะวัดความดันทุกครั้งแล้วก็แอลก็ทดลองหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วคือไม่ทานยาที่คุณหมอให้ตอนที่จะวัดความดันอะ
อ๋อ ค่ะ
ลองเลยปรากฏว่าคือความดันเท่ากับปกติอะผ่านเลยไม่ต้อง
ค่ะ ก็คือโดยปกติในการที่เราจะเข้าไปวัดความดันเนี่ยพอไปถึงปั๊บคุณหมอก็จะให้เรานั่งพัก
2-3 ครั้ง ใช่
พอนั่งพักเสร็จก็จะต้องให้ทานยาลดความดันเพื่อที่จะเข้าไปตรวจความดันเพื่อจะดูว่ามันปกติไหมแต่เมื่อเดือนที่ผ่านมาพี่แอลไม่ใช้วิธีนั้นก็คือไปถึงปั๊บ
ใช่ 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 ตรวจเลย
เข้าไปตรวจเลย
ผ่านเลย
ผ่านเลยค่ะ
แล้วก็ยาเบาหวานก็คุณหมอลดเหลือ1เม็ด ค่ะ
โอ
ถ้าว่ารอบนี้ไปอีกคุณหมอนัดเดือนพฤศจิกาวันที่12นี้
้
ถ้าเบาหวานลดอีกก็คือคุณหมอบอกว่าไม่ต้องจ่ายยาเบาหวานแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
ทานดีไตอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ดีแต่อย่างเดียวค่ะ
วิธีทานทานแบบไหนคะทำไมเห็นผลดีจังเลย
ทานเช้า1เม็ดหลังอาหารแล้วก็ก่อนนอน1เม็ดค่ะ
วิธีทานที่พี่แอลให้แฟนทานนะคะคือเช้า1เม็ดหลังอาหารและก็ก่อนนอน
1 เม็ด
1 เม็ดนะคะก็คือสรุปแค่ทานแค่วันละ2เม็ดแค่นั้นเอง
ค่ะ วัน ละ 2เม็ดจากค่าไต 25 ขึ้นมาเป็น 29 ค่ะ
โอ
พี่ก็ควบคู่ไปกับการดูแลอาหารค่ะ
้
ตามที่คุณหมอแนะนำเลยนะคะ คือเราปฏิบัติตามคุณหมอแนะนำแล้วก็ทานควบคู่กับตัวนี้สำหรับตัวแอลที่ดูแลแฟน ก็คือตอนนี้คือได้ดีขึ้นอ่ะ คือได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวดีไตทำให้ดีขึ้น เพราะว่ามันไม่มียาสำหรับโรคไต มันต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ช่วยตัวนี้ไปฟื้นฟู มันดีจริงๆอ่ะสำหรับถ้าไม่งั้นคือต้องฟอกไตอ่ะมันน่ากลัวมากนะคะพอมาถึงจุดนี้แล้วแบบมันตื้นตันจริงๆ มันสุดๆอ่ะ ถ้าเจอเมื่อไหร่แล้วครอบครัวใครเจอแบบถึงขั้นตรงเนี้ยจะรู้สึกเหมือนกับแอลแต่ว่าโชคดีที่เราได้ทานตัวนี้ใช่
พี่แอลอยากจะฝากบอกอะไรกับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้มีปัญหาโรคไตหรือยังไม่เป็นบ้างคะ
คือแฟนแล้วทานแล้วมันดีขึ้นอ่ะ คือ มันไม่มียารักษาค่าไตอ่ะ เราต้องดูแลแล้วช่วยฟื้นฟูได้จากระยะที่4คือดูจาก 25 ขึ้นมาเป็น 29 ได้อะค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องรอให้จนต้องถึงระยะสุดท้ายนะคะต้องกินเพื่อบำรุงฟื้นฟูและก็ป้องกัน
ใช่ใช่ค่ะ พี่ให้10คะแนนเต็มค่ะ เพราะว่าพี่ดูแลแฟนกับพี่มันเหมือนน้ำตาจะไหลอะคือมันช่วยครอบครัวเราได้จริงๆ ไม่ต้องฟอกไตอะนะคะ
พี่แอลให้10คะแนนเต็มเลยค่ะขอบคุณพี่แอลค่ะ
ค่ะ
ร่างกายของมนุษย์ประกอบไปด้วยน้ำกว่า 70% ไต อวัยวะที่ทำหน้าที่หลักในการกรองของเสียที่อยู่ในกระแสเลือด และขับออกนอกร่างกายทางปัสสาวะ พร้อมช่วยปรับสมดุลของน้ำและเกลือแร่ภายในร่างกายให้คงที่ ซึ่งจะทำให้เซลล์ต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชีวิตสังคมยุคใหม่ มักทานอาหารที่เต็มไปด้วยโซเดียมปริมาณสูง มีการพักผ่อนน้อย ดื่มหนัก เป็นสาเหตุที่ทำให้สุขภาพไตเสื่อมลง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีไทตัวช่วยดูแลสุขภาพไต มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ สารสกัดจากต้นแดนดิไลออน อุดมไปด้วยสารที่ชื่อว่าทาแล็กซาซิน มีคุณสมบัติในการชะล้างสารพิษ ช่วยระบบไตขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยกรองสารพิษออกจากเลือด สารสกัดจากชีแซนดรา พืชสมุนไพรที่รู้จักกันมาเป็นพันปี ที่ใช้ในต้นตำรับยาสมุนไพรจีน ช่วยบำรุงไตโดยเฉพาะ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ช่วยละลายใยแผลเป็นให้อ่อนตัว ไม่ให้ไปรัดเส้นหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงไต ทั้งนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย เพื่อร่างกายที่สมดุล และดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีไท